สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นสาระ คุณค่าสำคัญสำคัญ จากหนังสือพุทธสอนลูกเล่มหนึ่งของคุณอนันดารายาครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นการบันทึกประสบการณ์ทางจิตของผู้เขียนนะคะ ช่วงที่เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนสภาพจิตที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่
อ๋อครับ
ค่ะ หลังจากที่ผ่านวัยทารก วัยเด็ก วัยรุ่นมาในสองเล่มแรก เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ สาม ในซีรีส์แล้วที่สะท้อนวิวัฒนาการด้านในของผู้เขียน
การเปรียบเทียบกับช่วงวัยนี้น่าสนใจดีนะครับ เล่มแรกทารก เล่มสองเด็กถึงวัยรุ่น เล่มนี้คือวัยผู้ใหญ่ที่เริ่มค้นพบความมั่นคงภายใน หลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ มา
ใช่เลยค่ะ
งั้นคุณค่าสำคัญที่ผู้ฟังน่าจะได้รับจากเล่มนี้คืออะไรบ้างครับ เราอาจจะเริ่มกันที่เอ่อการเดินทางภายในของผู้เขียนก่อนดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือผู้เขียนเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ หลังจากที่ตัวตนเก่าเหมือนถูกทำลายไปในเล่มก่อนหน้า
ครับ
เล่มนี้ก็เลยเป็นการแบบว่าประกอบร่างขึ้นมาใหม่นะคะ มีชุดความคิด มีพฤติกรรมใหม่ที่เขารู้สึกว่าเป็นธรรมชาติมากขึ้นเยอะเลย
เหมือนการเติบโตขึ้นจริง ๆ มีวุฒิภาวะทางจิตมากขึ้น เริ่มมีระเบียบ รู้ว่าอะไรควรทำ ไม่หาข้ออ้างให้กิเลสง่าย ๆ มีสติสัมปชัญญะที่เอ่อชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ ชัดเจนขึ้นมาก แล้วก็ที่สำคัญคือในช่วงนี้ผู้เขียนบอกว่าเหลือครูในจิตอยู่แค่กลุ่มเดียวเลย คือกลุ่มพุทธะ
กลุ่มพุทธะ อันนี้หมายถึงยังไงครับครูในจิต
คือผู้เขียนอธิบายว่าเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะ ที่สื่อสารโดยตรงกับระบบจิตข้างใน เพื่อชี้แนะแนวทาง ไม่ใช่ครูที่เป็นบุคคล เป็นมนุษย์แบบที่เราคุ้นเคย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นพลังงานชี้นำภายใน แล้วการมีพุทธะเป็นผู้ชี้นำนี่เอง ก็น่าจะนำมาสู่แก่นหลักคุณค่าสำคัญของเล่มนี้เลยใช่ไหมครับ เรื่องบทสนทนาเกี่ยวกับการดับทุกข์
ถูกต้องค่ะ หนังสือจะเน้นการสนทนาทางจิต ระหว่างผู้เขียนซึ่งใช้ชื่อแทนจิตวิญญาณว่าอนันดารายาที่อยู่ในร่างของคุณสิริกับพุทธะนะคะ
ครับ
แต่ผู้เขียนก็ย้ำมาว่าอันนี้อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวมากๆ ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์จริงหรืออะไรแบบนั้น
เข้าใจครับ แต่ประเด็นสำคัญคือการเผชิญหน้ากับความทุกข์
ใช่ค่ะ ผู้เขียนเล่าถึงช่วงที่ทุกข์มากๆเลย ทุกข์จนเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมเรายังทุกข์อยู่ทั้งๆที่ก็เหมือนจะรู้สัจธรรมแล้วนะ
อืม ครับ
จนกระทั่งได้คำตอบว่าเป้าหมายจริงๆน่ะคือการหายจากโรคทางจิตทั้งหลาย หรือก็คือการมีสภาวะจิตที่สมบูรณ์บริบูรณ์จริงๆ ไม่ขาดไม่เกิน
แล้วตรงนี้พุทธะให้แนวทางไว้ยังไงบ้างครับ จุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นคุณค่าที่เอ่อเอาไปปรับใช้ได้เลย
พุทธะเข้ามาเหมือนเป็นพี่เลี้ยงค่ะ คอยชี้แนะหนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งมี แปด ขั้นตอนที่น่าสนใจมากนะคะ ไม่ใช่แค่รายการธรรมดา แต่มีความลึกซึ้งอยู่
แต่ขั้นตอนมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง คือได้รับทุกข์หรือรับรู้ว่ามีทุกข์ สอง คือยอมรับว่าเราทุกข์จริงๆ สาม เผชิญหน้ากับมันตรงๆ ไม่หนี สี่ ทำความเข้าใจสาเหตุของมันคืออะไร ห้า รับผิดชอบ อันนี้คือลงมือแก้ไขปรับปรุง หก ยอมรับผลไม่ว่าจะดีหรือร้าย เจ็ด ปล่อยวางออกจากใจจริงๆ แล้วก็ แปด คือวางจิตไว้ตรงกลาง หรือทางสายกลางนั่นเองค่ะ
โห มีขั้นตอนการยอมรับถึงสองครั้งเลยนะครับ ขั้น สอง กับ หก แล้วก็ไปจบที่ทางสายกลางอันนี้น่าคิดนะครับ มันไม่ใช่แค่การพยายามหนีทุกข์ แต่เป็นการอยู่กับมันอย่างเข้าใจจริง
ใช่เลยค่ะ คุณค่าตรงนี้คือให้กรอบคิดปฏิบัติที่ลึกซึ้งในการรับมือกับความทุกข์นะคะ แล้วก็มีคำสอนที่น่าสนใจมากคือ หนีทุกข์ยิ่งเจอทุกข์แท้ หนีสุขยิ่งเจอสุขแท้
ๆ อือหือ
ค่ะ มันเหมือนเป็นการเตือนใจว่าสุขกับทุกข์จริง ๆ มันเป็นของคู่กันนะ พอพ้นทุกข์ไปแล้ว สุขในแบบที่เราเคยยึด เคยอยากได้ มันก็จะหายไปด้วยเหมือนกัน เป้าหมายจริง ๆ เลยอยู่ที่ความสมดุลภายในมากกว่า
เข้าใจเลยครับ นอกจากหลักการที่เป็นระบบแบบนี้แล้ว ในเล่มยังมีพูดถึงประสบการณ์ตรงที่ลึกซึ้งด้วยใช่ไหมครับ ผมเห็นมีเรื่องพุทธองค์เสด็จ
มีค่ะ ผู้เขียนเล่าถึงภาวะที่เหมือนกับรู้สึกถึงพลังงานพุทธะมาเยือนที่บ้านเลยนะคะทำให้เกิดการเรียนรู้ผ่านสมาธิโดยตรงเลย
ครับ
เป็นการฝึกดูของจริงอะค่ะ เริ่มจากดูกาย ทะลุลงไปถึงจิตทำให้เห็นเลยว่าจิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่ตายตัว ไม่ได้เป็นก้อนๆ แต่เป็นพลังงานที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามความคิดความเชื่อของเราเอง
การดูของจริง ทะลุจากกายไปถึงจิต
ใช่ค่ะ จนเกิดภาวะที่เรียกว่า จิตดูจิต จิตสอนจิตได้
จิตดูจิต จิตสอนจิต อันนี้พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
อืม อธิบายง่ายๆ ก็คงเหมือนกันที่เราสามารถเห็นความคิดหรืออารมณ์ของตัวเอง ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะนั้นเลยนะคะ แล้วก็สามารถประเมินหรือปรับเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งนั้นได้จากข้างในเลย โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกหรือรอปัจจัยภายนอก
อ๋อ เหมือนมีสติรู้ทันแล้วก็จัดการภายในได้เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วการเห็นสภาวะแบบนี้บ่อยๆ มันก็นำไปสู่การถอนตัวตน
การถอนตัวตนนี่ก็เป็นคุณค่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยใช่ไหมครับ คือการไม่ไปยึดมั่นว่าฉันเป็นอย่างนั้นจิตฉันเป็นอย่างนี้ เพราะเห็นแล้วว่าจริง ๆ มันเป็นแค่พลังงานที่มารวมตัวเป็นชั่วคราว
ถูกต้องค่ะ เป็นการลดความยึดมั่นถือมั่นลงได้ ผ่านประสบการณ์ตรงเลย นอกจากนี้ในเล่มก็ยังมีแนวคิดเฉพาะตัวอีก อย่างเช่นเรื่องดาวพุทธะ
ดาวพุทธะ
ค่ะ ผู้เขียนเชื่อมโยงว่าเป็นเหมือนต้นกำเนิด หรือเป้าหมายทางจิตวิญญาณสำหรับผู้ที่มีแนวทางคล้ายๆกัน โดยมีดินแดนนิพพานที่สมเด็จองค์ประถมท่านสร้างไว้ให้ เป็นเป้าหมายสูงสุดนะคะ
แต่ในขณะเดียวกันผมเข้าใจว่าหนังสือก็เน้นย้ำเรื่องความหลากหลายของเส้นทางด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องไปทางเดียวกันหมด
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือคุณค่าที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลย คือการเคารพในเส้นทางที่แตกต่างกัน ผู้เขียนจะเน้นว่าการบรรลุในแต่ละชาติภพของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเลย
ครับ
บางคนอาจจะมาเพื่อบรรลุความมั่งคั่ง บางคนมาเพื่อบรรลุการเสียสละ บางคนมาเพื่อการสอน หรือบางคนก็คือการหลุดพ้นโดยตรง ทุกเส้นทางมีคุณค่าในตัวของตัวเอง ควรมุ่งมั่นในทางของตัวเองไป
ซึ่งตัวผู้เขียนเองสุดท้ายก็ค้นพบทางสายกลางของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจบวชเพื่อชำระล้างตนเองในตอนท้ายๆเล่มด้วย สรุปแล้วคุณค่าสำคัญที่เราได้สำรวจจากหนังสือเล่มนี้ มีหลายมิติมากๆเลยเลยครับ
ค่ะ มีทั้งคุณค่าของการเข้าใจพัฒนาการทางจิตของตัวเอง การได้กรอบความคิดแล้วก็วิธีปฏิบัติเพื่อเผชิญหน้าแล้วก็ก้าวข้ามความทุกข์ การเข้าใจธรรมชาติที่ไม่เที่ยงแท้ของตัวตน แล้วก็การเคารพในเส้นทางชีวิตที่หลากหลายของผู้คนด้วยค่ะ
เป็นการสำรวจที่ให้แง่คิดน่าสนใจมากครับ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่มาจากเนื้อหาเอง ชวนให้เราคิดต่อกันไปว่า จริง ๆ แล้วพุทธะหรือสภาวะรู้แจ้งเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่
อืม จากมุมมองในหนังสือนะคะ ก็อาจจะชี้ไปว่าไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปแสวงหาจากข้างนอกเสมอไป แต่อาจจะเป็นสภาวะที่มันมีอยู่แล้วภายในตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ รอแค่การค้นพบ แล้วก็การทำความเข้าใจเท่านั้นเอง
น่าสนใจมากครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการมาร่วมเจาะลึกคุณค่าจากหนังสือเล่มนี้กันในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ